แต่เมื่อพูดกันเรื่องทางโลกชาวบ้านทางโลกเขาก็เป็นเรื่องของ ของโลก มันก็เป็นเรื่องของอวิชชา ไม่รู้ตามที่เป็นจริงหรือเป็นเรื่องของกิเลส แล้วมันก็ได้เอามา ต่อสู้กันฟัดเหวี่ยงกันแย่งชิงกัน ในเรื่องประชาธิปไตย เสรีภาพ มองย้อนไปดูถึงเสรีภาพของอันธพาล ก็พอจะมองออกว่าอันธพาลก็ต้องการเสรีภาพอย่างไร แล้วใครจะยอมด้วยได้ไหม นี่มันจึงเป็นเรื่องยื้อแย่ง เสรีภาพ ชนิดอย่างของกิเลสอย่างของกิเลสกันอยู่ในโลกนี้ทั่วไปทั้งโลกเลย ไอ้เสรีภาพอิสรภาพของโพธินั้นไม่ต้องรู้กัน รู้มันอยู่ลึกเกินไป กว่าที่จะเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ แต่แล้วเรื่องนี้มันก็เป็นหัวใจ ของพุทธศาสนา เพราะเราจะต้องรู้ มูลเหตุอันลึกซึ้งที่สุด ที่ทำให้เกิดรู้สึก ต้องการเสรีภาพ และรู้สึกว่าสูญเสียเสรีภาพ มันก็มาถึงสิ่งที่เราเรียกกันว่าตัณหา ซึ่งได้ยินได้ฟังอยู่ทั่วไปคำว่าตัณหาตัณหานี่ แต่ดูมันยังรู้จักกันน้อยเกินไป แล้วก็ถูกตัณหาเนี่ยพาไป โลกนี้อยู่ใต้อำนาจของตัณหาถูกตัณหาชักพาไป ไปตามแบบของตัณหา ซึ่งก็คือกิเลสนะ คำว่าตัณหาตัณหาพูดอย่างภาษาธรรมดามันก็คือว่า ความต้องการของความโง่ ความต้องการนี่มีอยู่สองชนิด ต้องการของความโง่ของความไม่รู้ของอวิชชา ก็เรียกว่าตัณหาตัณหา ที่ถ้ามันเป็นความต้องการของความรู้ที่ถูกต้องของวิชาของปัญญา อย่างนี้ไม่เรียกว่าตัณหามีชื่อเรียกอย่างอื่น เช่นเรียกว่าสังกัปโปหรือสังกัปปะเป็นต้น เป็นสิ่งที่ไม่ ไม่ทำอันตรายเว้นไว้แต่ไปให้มันผิดอย่างไง สังกัปปะนี่มันก็มีทั้งทั้งมิจฉาและสัมมา แต่ว่าโดยเนื้อแท้มันเป็นความต้องการที่ควรต้องการของวิชาของปัญญา เราเรียกว่าสังกัปปะ เป็นสิ่งที่ใช้ในการให้พร ขอให้สังกัปปะของท่านสมบูรณ์ จันโทปนรโสยถาเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญหรือ อย่างนี้เป็นต้น ในความต้องการของ กิเลสตัณหา มันเป็นความต้องการของความโง่ พอไม่ได้อย่างที่ความโง่หรือกิเลสมันต้องการมันก็รู้สึกโกรธแค้น เรียกว่าสูญเสียเสรีภาพ ตัณหานี่มี สามอย่างจำกันไว้ง่ายๆในภาษาไทย ถ้ามันอยากได้อยากเอาอยากเอาอยากได้อย่างหนึ่ง แล้วก็อยากเป็น นี่ก็อย่างหนึ่งแล้วก็อยากที่จะไม่เป็น นี่ก็อย่างหนึ่งเป็นสามอย่าง ดูให้ดีเรามีกันตลอด บางทีอยากได้อยากเอาก็อยากมี นี่อะไรบ้างก็เหลือที่จะกล่าว นี่ก็อยากเป็นนั่นเป็นนี่เป็นตามที่กิเลสตัณหาต้องการจะเป็น บางทีมันก็อยากไม่ให้เป็นตามที่มันไม่ต้องการนะ กระทั่งอยากไม่ได้พบไม่ให้เห็นไอ้ที่มันไม่ไม่ชอบไม่ต้องการ นี่มันมีอยู่สามชนิดอย่างนี้ พอไม่ได้ตามที่มันต้องการอย่างนั้นมันก็โกรธมันก็รู้สึกว่า สูญเสียเสรีภาพถูกละเมิดสิทธิอะไรตามเรื่องของมัน ทีนี้ถ้าไม่มีตัณหาเนี่ยคุณลองคำนวณดูถ้าไม่มีตัณหาเหล่านี้ มันจะรู้สึกได้ยังไง ถ้าไม่มีความอยากสามประการนี้มันจะไม่รู้สึกว่าสูญเสียอะไรหรือขาดอะไร หรือใครมาทำอะไรเราสูญเสียสิทธิเสรีภาพ ความไม่อยากเนี่ยมันประหลาดที่สุดแต่ถ้าว่าสอนในแบบนี้สอนให้เรื่องหยุดความอยากเนี่ยมันกลายเป็น คนทั่วไปไม่ชอบไม่มีใครชอบ มันจะมองเห็นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เป็นฝ่ายสูญเสียไปเสียอีก ที่จริงมันควรจะมีหลักว่า อะไร ทำให้เรารู้สึกว่าสูญเสีย อิสรภาพเสรีภาพ แล้วก็รีบสละสิ่งนั้นเสีย ฟังดู น้อยคนจะชอบแต่มันเป็นความจริงที่สุด เป็นธรรมะสูงสุด อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสูญเสียอิสรภาพเสรีภาพ รีบสละสิ่งนั้นเสียเลยสิ่งนั้นกูไม่เอากับมึง แล้วมันจะไม่มีความรู้สึก ชนิดที่เป็นสูญเสียอิสรภาพเสรีภาพ พระอรหันต์ท่านไม่ไม่มีความต้องการอย่างนี้ไม่มีไม่มีตัณหา ไม่มีสิ่งที่ท่านต้องการด้วยกิเลสตัณหา แล้วไม่มีใครไปทำให้พระอรหันต์สูญเสียอิสรภาพหรือเสรีภาพได้ เพราะท่านไม่ต้องการอะไร นี่มันกลายเป็นเรื่องสูงสุดของนิพพานไปเลยเมื่อไม่ต้องการอะไร มันก็ไม่สูญเสียอิสรภาพเสรีภาพอะไรไม่มีใครมาทำให้สูญเสียอิสรภาพเสรีภาพได้ นี่มันลึกเกินไปไหมมันเกินไปก็ได้ อาจจะไม่มีใครชอบอาจจะไม่มีใครยอมรับหลักการอันนี้ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเขาจะต้องมีความรู้สึกสูญเสียอิสรภาพเสรีภาพ อยู่เรื่อยๆไปอะ ลำเอียงบ้างไม่ยุติธรรมบ้างแม้แต่กฎหมายก็ไม่ยุติธรรมบ้าง มันจะมีเป็นธรรมดา ขอให้เรา ศึกษาให้ถึงส่วนลึกที่สุด ของสิ่งที่ทำให้เกิดความต้องการอิสรภาพ เสรีภาพ